สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blaze of Honor Review ช่องที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่ การรีวิวแบบจริงใจวิเคราะห์ทุกมุมมองทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถมินิแวนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดโลก นั่นก็คือ Toyota Sienna รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นการยกระดับรถครอบครัวให้หรูหรา ทันสมัยและล้ำเทคโนโลยียิ่งกว่าที่เคย Toyota Sienna 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นมินิแวนที่เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย แต่ถูกปรับภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถมาในโทนสีขาวที่ให้ความรู้สึกหรูสะอาดตา เส้นสายรอบคันดูเฉียบคมและลื่นไหล ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่บางและยาวขึ้นช่วยให้ด้านหน้าดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ผสานกับงานโครเมียมอย่างลงตัว ทำให้ภาพรวมดูเหมือนรถหรูมากกว่ารถครอบครัวทั่วไป ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่สมดุล เส้นสายตัวถังเน้นความยาวและความมั่นคง พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมความหรูหรา ส่วนด้านท้ายมีไฟท้าย LED แบบพาดยาวที่ช่วยให้รถดูทันสมัยและกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสารของ Toyota Sienna 2026 ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุด การออกแบบภายในเน้นความหรูหราแบบรถพรีเมียม ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเกรดดีนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลเบาะแถวหน้ามาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบอยู่หลังพวงมาลัยทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจนหน้าจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดและแม่นยำ พื้นที่โดยสารแถวที่ 2 และ 3 ถือว่ากว้างขวางมาก เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางพร้อมผู้โดยสารหลายคน เบาะแถวที่ 2 แบบกัปตันซีทอให้ความรู้สึกหรูเหมือนนั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจ สามารถปรับเอนได้หลายระดับมีที่วางแขนและพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง ระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มีหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบเสียงคุณภาพสูงและช่องชาร์จไฟหลายตำแหน่งทั่วทั้งคันรถ ทำให้ทุกคนในรถสามารถใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างสะดวก ในด้านสมรรถนะ Toyota Sienna 2026 ยังคงใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่เป็นจุดขายหลัก เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งความแรงที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และความประหยัดน้ำมันที่โดดเด่น การขับขี่ให้ความนุ่มนวลเงียบและตอบสนองได้ดีเหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความสบายเป็นหลัก ลดแรงสั่นสะเทือนจากถนนได้ดีทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่เทคโนโลยีมาแบบจัดเต็ม Toyota Sienna 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตาและระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โดยเฉพาะครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Toyota Sienna 2026 น่าสนใจคือความอเนกประสงค์ของพื้นที่เก็บสัมภาระ เบาะแถว 3 สามารถพับได้ง่ายเพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านหลัง เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว การขนสัมภาระจำนวนมาก หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการไปช้อปปิ้งหรือทำกิจกรรมกับครอบครัว รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน โดยรวมแล้ว Toyota Sienna 2026 เป็นมินิแวนที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีความสะดวกสบายและความปลอดภัยไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถคันเดียวที่ใช้งานได้หลาก ทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถมินิแวนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดโลก นั่นก็คือ Toyota Sienna รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นการยกระดับรถครอบครัวให้หรูหรา ทันสมัยและล้ำเทคโนโลยียิ่งกว่าที่เคย Toyota Sienna 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นมินิแวนที่เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย แต่ถูกปรับภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถมาในโทนสีขาวที่ให้ความรู้สึกหรูสะอาดตา เส้นสายรอบคันดูเฉียบคมและลื่นไหล ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่บางและยาวขึ้นช่วยให้ด้านหน้าดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น